เรียกได้ว่าไม่สลดก็ไปกันต่อเลยละค่ะ เมื่อก่อนหน้านี้พระเอกหนุ่มเบอร์หนึ่งแห่งเกาหลีใต้อย่างคิมซูฮยอนได้ออกมาพูดด้วยตัวเองเป็นครั้งแรกหลังตกเป็นสาเหตุการจบชีวิตของนักแสดงสาวคิมแซรน แม้เจ้าตัวจะเริ่มแถลงข่าวด้วยคำว่าขอโทษ แต่ก็ไม่ใช่คำขอโทษที่ครอบครัวคิมแซรนและหลายคนรอฟัง แน่นอนค่ะเขาขอโทษสังคมก่อนจะยืนกรานที่จะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่คบกับนักแสดงสาวผู้ล่วงลับตอนที่เธอยังเป็นผู้เยาว์และการกดดันเรื่องหนี้สินจนนำเธอไปสู่ความตาย โดยเขานะคะกล่าวว่าถ้าผมยอมจำนนต่อแรงกดดันนั้น และพูดว่าสิ่งที่ไม่จริงคือเรื่องจริง ผมจะทรยศไม่เพียงแต่ตัวเอง แต่ยังทรยศผู้คนที่มอบความเชื่อและความรักให้กับผมอีกด้วย ผมจะไม่ทิ้งความเจ็บปวดไว้กับพวกเขาไปตลอดชีวิต โดยการที่บอกพวกเขาว่าพวกเขาถูกหลอกโดยคิมซูฮยอน ที่พวกเขามองว่าเป็นคนดี ไม่ว่าผมจะใช้ชีวิตด้วยการสวมหน้ากากในฐานะคนดังมากแค่ไหน ผมก็ทำแบบนั้นไม่ได้ และที่พีคไปกว่านั้นนะคะ คือคิมซูฮยอนและบริษัท Gold Medalist จะสู้กลับโดยการยื่นฟ้องเรียกค่าเสียหายจากครอบครัวคิมแซรน เป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านวอน หรือประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาทไทยอีกด้วย ล่าสุดค่ะหลังจากที่จบการแถลงข่าวของพระเอกหนุ่มที่ตอนนี้ได้ฉายาใหม่ King of Tears ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากการแถลงข่าวทั้งน้ำตาที่ยาวนานหลายชั่วโมง ทางด้านครอบครัวของคิมแซรนก็ได้ออกมาเปิดหลักฐานใหม่ผ่านทางช่อง YouTube กาโรเซโรรีเสิร์ชทันที โต้กลับคำแถลงการของพระเอกหนุ่ม โดยพวกเขานะคะได้ปล่อยภาพการเดทของคิมแซรนและคิมซูฮยอนเพิ่ม และเผยว่าแชทที่พระเอกหนุ่มเคยส่งรูปคิมแซรนให้คิมแซรนแล้วบอกว่าน่าหลงไหลนั้นเป็นช่วงที่เธออายุเพียง สิบห้า ปีจริงๆ งานนี้ชาวเน็ตก็เข้ามาช่วยยืนยันอีกเสียงค่ะ โดยบอกว่าภาพดังกล่าวเป็นภาพที่คิมแซรนไปเป็น เอ็ม ซี ในงานดนตรีเมื่อปี สองพันสิบห้า อีกทั้งทางครอบครัวยังมีคลิปที่ทั้งคู่นะคะอยู่ด้วยกัน ซึ่งในคลิประบุวันที่ชัดเจนว่าเป็นวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันสิบแปด ซึ่งไม่ตรงกับคำแถลงการที่อีกฝ่ายยืนยันว่าคบกับเธอในปี สองพันสิบเก้า นั่นเองค่ะ
아직 안 먹었어.
아, 빨리 먹어요.
음,
맛있어요?
네. 일단
네.
이
<laughs> 어이없어.
이 닭도리탕이랑 함은
네.
งานนี้พระเอกหนุ่มจะออกมาโต้กลับอย่างไร เอาเป็นว่ารอติดตามไปพร้อมๆกันจ้า